โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของFortune Tree หรือว่าเกมต้นไม้โชคลาภมั่งคั่งกันนั่นเองผู้ชมฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเริ่มกันเลยดีกว่าจวด ไม่ค่อยได้เล่นจริงจังหลายวันแล้วอาจารย์ ขอสักหน่อยก็แล้วกันวันนี้ฮะอยากจะจริงจัง gaming นะคือแบบเล่นๆมันนี่หลายวันแล้ว2-3 วันก็ ไม่รู้จะไปจริงจังทำไมเล่นทีไรมันก็ไม่ค่อยสมหวังสักทีหรอกฮะผู้ชม พอเข้าสู่โหมดแบบจริงจัง gaming จวด ก่อนรับชมคลิปนะครับไม่แนะนำมาทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่แต่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไป ก็แค่นั้นแหละเพี้ยน ช่วงนี้เทรนหมุนมือกำลังมาแรงนะผู้ชม คือ auto มันไม่ค่อยจ่ายเลยวะ เปิด auto ไปต้องหมุนมือเอากันแล้วกันนะครับ หมุนมือ bet ปกติก็ไม่เล่น bet 90นะจาน ว่ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก หรือมันอาจจะเป็นที่บางเกมวะเพราะเกมนี้ผมไม่ค่อยหมุนอันนี้นะหลังๆมาที่เกมนี้ผมซื้อล้วนๆไม่ค่อยได้หมุนมือไม่ค่อยได้อะไรเลยไม่ค่อยได้แบบไม่ใช่สิ ไม่ค่อยได้แบบเอาไหลกิน free game free game อะไร free game มันไม่ค่อยจ่ายผู้ชมตรงนี้เกมไหนมีซื้อผมมันก็จะเล็งไปซื้อทั้งนั้นแหละ มันจ่ายยากไม่ใช่เลยหรอก แต่ละเกมโอ้โหน้ำตาจะไหลไปจ้าทีนี้มัน bet น้อยๆมันจ่ายนะ bet 50 bet 60 70เนี่ยพอไปแบบเริ่ม up ไปเป็น bet 100 bet 200ไม่จ่ายแล้วนะจารย์ฮะ ชีวิตนี้ของแท้บรรลัยไส้ กูเลยยังชอบ100 วันพันเหตุการณ์อะวันเนี้ย กูไปเลยกันเหนื่อยเหลือเกิน ดีดีดี ไม่มีตัวจ่ายครับ ส่งเจ๊งมันชัดเจนมากเลย มันจะอดได้ไหมเนาะลูกเว้ยว่าจะไม่กด auto อะ เฮ้ย มีเกมอะไรดีๆแนะนำกันเข้ามาได้ช่วงนี้ก็ ช่องเวล32นะครับใกล้จะถึง10,000 sub แล้วนะครับใครที่อยากสนับสนุนก็ ขอบคุณมากๆนะครับใครที่กด subscribe แล้วนะใครที่ยังไม่กดก็รบกวนช่วยกันกดนิดนึงนะช่องเวล32นะจ๊ะผู้ชมนะครับใกล้ถึง10,000 subscribe แล้วไม่ได้แจก subscribe เลย ดูไปเลยกันเหนื่อย โอ้โหลูกเว้ย มันช่วงนี้ทำไมมันเข้า free game ยากจังวะ เข้ายากมาเท่าไหร่นะแล้วพอเข้าแล้วมันจ่ายมันไม่จ่ายนะเนี่ยประเด็นน่ะ โอ้โห ยาวเลยทีนี้ลูกเว้ย ช่วงนี้ไปติดเกมมันนั่นวะช่วงนี้ไปติดเกมใหม่อ่ะเกมไอ้เกมมันนั่นน่ะเกม หมาป่าผู้ชมเล่นเมื่อกี้อะไรมันขาดใจตลอดเลยวะ เดี๋ยวนี้เล่นทุกวันแล้วเล่นบ่อยกว่าสาวทับอีก <laughs> มันช่วงที่ผมติดเกมนินจาและคูนอ่ะ มันมาใหม่ๆแบบรูปแบบนี้มาใหม่ๆเยอะ เลยละกัน แต่ทำไมมันจ่ายยากเหลือเกินวะลงไปซื้อขั้นไปเลยจ้ะเฮ้ยมันจ่ายยากเกิน อะไรของเขาวะน่ะ ชอบก็จัดประหยัดทับไป ไม่ต้องไปหมุนมือแล้วไม่ต้องเสียเวลาครับ ก็ ซื้อไปเลยดีกว่าซื้อจนกว่ามันจะจ่ายอ่ะเอาสิ ยิ่งเกมอย่างเกมต้นไม้นะหมุนมือไม่ค่อยจะเข้าเข้าก็ไม่ค่อยจะจ่าย จ่ายก็จ่ายแค่นั้นนะผู้ชมไม่เกิน100 เท่านะครับโอ้สู้ ซื้อเอาดีกว่า อีตัว นี่ไม่ทันอะไรเลยลิ้นพันกันซะละ เอ้ย เอาแค่นั้นเลยเพียน ซองทองอีกสักซองหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเล่นล่าสุดน่าจะไปเปรียบเทียบกับ นินจาและคูนนินจาและคูนเดี๋ยวมีเกมใหม่หมาป่ามาแล้วเดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกันดูดีกว่าเอาหมาป่าไปเปรียบเทียบกับนินจาและคูนดีกว่าเอาดิ ผมว่ามันจ่ายคล้ายๆกันนะ จ่ายคล้ายๆกัน เพราะว่า ยังจะขาดทุนอีก จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะลูกเว้ยมึงก็ยังจะขาดทุนอีกอ่ะ1,480กูถามจริงเถอะอ่ะ20 บาท20 บาทมึงก็ยังจะขาดทุนเอาโอเคดีดีก็บอกว่าดีไป <laughs> อะไรของมันวะจานโอ้ยกูเลยอยากชอบ ดีดีดี โอเคนั้นแหละมึงจะไปลีลาอะไรนักหนา เว้ยแล้วมันเคี้ยวเหลือเกินไปจ้ะ ขอสัก500เท่าไป <laughs> มันเป็นเถอะวะไม่จ่าย500เท่าไม่ถึงหรอก แต่เกมนี้เนี่ยจะถึงฮะ ชีวิตมันโคตรบรรลัยใจเลยวะ ดีดีดี อะไรของมันวะนะโอ้ <laughs> ไม้ที่สามครับ หมุนมือก็ยังจะไม่จ่ายเลยมาซื้อก็ยังจะไม่จ่ายอีกเหรอฮะ หรือยังไงเฮ้ย ไม่แน่นะซองแดงไปอย่างนี้ก็ลำๆเลยลูกเฮ้ย สวย จาน อันนี้ทรงดีอันนี้ทรงดีอันนี้ทรงดีสวยงามพระรามแปดนะครับพ่อหนุ่ม ซองแดงอีกสักซองไป ซองแดงอีกสักซองอู้มึงเลยไปไหนวะนะ ไม่ลงแล้วที่อย่างนี้ก็ลงยาก ผมว่าเจ๊งครับไม้นี้ มันดูกักกักยังไงไม่รู้นะ เป็นไงเป็นไงพี่โตซื้อบนถึกจะเล็ก กูยังชอบ มันมาไวด้วยนะซองแดงอ่ะโอ้ลูกพี่ เนี่ยไม้ที่สี่ครับชอบก็จัดประหยัดทำใหม่ ไม้นี้ไม่จ่ายไม้ที่ห้าผมออิน นี่เอาที่ มึงก็ลองดูดิพี่เถอะกลัวที่ไหนล่ะพนุ่ม กูไม่วัดไม่แข่งขันกับใครอยู่แล้วกูไม่ใช่ไก่ โอ้โห ไม้สุดท้าย เฮ้ย